สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการนะครับที่จะมีการอัปเดตราคาพระเครื่องนะครับในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับจะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ จะมีการอัปเดตราคายังไงบ้างยังไงวันนี้ฝากติดตามด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับ หลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะครับ เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ พระเปิมลำพูนนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพุทธ25 ศตวรรษนะครับ เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ พระไพลีพินาศวัดบวรนิเวศปี 2495 นะครับ เนื้อเงินลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวปี 2481 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักล้านต้นนะครับ รายการต่อไปครับ เหรียญปั๊มหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ก่อนปี 2500 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อชินตะกั่ว มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนกลางจนถึงหลักแสนปลายครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ ปี 2511 เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับ สมเด็จเกตมงคลวัดโพนิมิตรรุ่นแรกปี 2497 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับ ปี 2506 อันนี้เป็นเนื้อผงว่านนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานเรานะครับ ได้ทำการรีเสิร์ชนะครับ แล้วก็รวบรวมสถิติข้อมูลการซื้อหามานะครับ ไม่รู้ว่าจะมีพระถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะทำการคัดเลือกคำถามจากเพื่อนๆนะครับ มาตอบให้นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับ วันนี้นะครับ ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ